โอ้ยมาดูก่อนนี่ค่ะทุกคน โอ้ยสุดยอดเลยเป็นหยุ่มเป็นหยุ่มเลย อันนี้เอาหมดเลยค่ะ ดูก่อนนี่ก่อเดียวค่ะทุกคน ดูมีแต่อ่อนๆ ความสวยงามของเขาสิ โอ้ยสุดยอด โอ้ยตื่นเต้นดีใจมากครั้งแรกในชีวิตที่เจอแล้วก็ มองหาตลอดเลยนะคะเห็ดดำอ่ะโอ้ยสวยมากทุกคนดู เดี๋ยวสามอาทิตย์ละเรากลับมาเช็คใหม่นะคะ เพราะว่าเราอยากเก็บดอกใหญ่สวยๆ อืม สวยมากเลยค่ะดู สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ วันนี้เปิดวิดีโอมาแบบตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ปั่นจักรยานมายังไม่ทันได้เข้าป่าเลย และถนนสายเนี่ยเราปั่นผ่านทุกวันเลยนะคะ แต่ไม่เห็นเห็ด ทุกคนเจอเห็ดดำโอ้ยขนลุก โอ้ยดู ให้ดูจริงๆขนลุกจริงๆ เห็นไหม ขนลุกค่ะ เจอเห็ดดำเป็นกอเป็นกอเป็นกลุ่มเป็นก้อน ไม่ใช่เห็ดดำเอ่อ โอ้ยเหนื่อยปั่นจักรยานเหนื่อย ไม่ใช่เห็ดดำทรัสคันเทรนนะคะ ไม่ใช่เห็ดดำขายาวอ่านะคะ แต่เป็นเห็ดดำที่เป็นแบบ เอ่อ คนไทยเรียกเห็ดดำที่มันจะเกิดไปเป็นกลุ่มๆซุ่มๆเลยทุกคนดีใจมาก <laughs> ดีใจออกนอกหน้านอกตามาก เดี๋ยวมาเก็บกันเลยค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนดู นี่ค่ะทุกคนมาเจอเห็ดดำเห็ดดำเป็นกอเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยอุ้ย เป็นความฝันของ วึงสีมานานมากเลยค่ะ ที่อยากเจอเห็ดดำแบบนี้นะคะ ทุกคน โอ้ย ขอตื่นเต้นขอกรี๊ดหน่อยเด้อทุกคน ครั้งแรกในชีวิตที่เจอ โอ้ยเป็นกอเลย เป็นก้อนเลยค่ะ ยังปั่นจักรยานไม่ถึงป่าเลยลาบแท้ โอ้ยลาบน้ำตกแท้จ้า โอ้ยสวยมากทุกคนดู อุ้ยเมื่อกี้มือไปโดนทากไม่ใช่ไปบีบท้องมันแตกแล้วนี่เมื่อกี้น่ะ ไม่อยากทำบาปอะ อุ้ยทุกคนดูสิ โอ้โหสวยมากเลย เป็นกอกอเลยค่ะดู ความสวยงามของเขาสิ โอ้ยสุดยอด อุ้ยตื่นเต้นดีใจมากครั้งแรกในชีวิตที่เจอแล้วก็ มองหาตลอดเลยนะคะเห็ดดำอ่ะ เพราะว่าเห็ดดำอ่ะมันจะชอบเกิดอยู่ข้างทางนะเขาบอกมันชอบเกิดอยู่ตามพุ่งหญ้า ที่แจ้งนะคะที่แจ้งตามพุ่งหญ้าแล้วก็ตามทางรถแทรกเตอร์นะคะถ้าใครหาเห็ดดำอยู่นะขอแนะนำเลยนะคะ หาตามทางตามถนนรถแทรกเตอร์ผ่านตามพุ่งหญ้ามันชอบขึ้น อุ้ยทุกคน ขอกรี๊ดเด้อวันนี้ใคร ใครอย่าด่าใครอย่าว่าใครอย่าอันนี้กันเด้อค่ะคือมันดีใจมากตามหามานานนะทุกคนเราได้ เราได้เจอสิ่งที่เราตามหามานานเหมือนถูกลอตเตอรี่อ่ะ เนี่ยแล้วมันไม่ใช่แค่กอเดียวทุกคน มันไม่ใช่แค่กอเดียวนะคะเนี่ย เนี่ย เต็มเลยอันนี้จะเอาไว้ก่อนนะถ้าไม่มีรถมาเหยียบทุกคนดูสิ มันเกิดอยู่กลางทางที่เราปั่นจักรยานผ่านทุกวันแต่เราไม่เคยเห็นนะ เราเพิ่งเห็นมันเนี่ยค่ะ อ่า นั่นเห็นไหม ยาวตุ่ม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 เป็นกองถนนเลยอะ โอ้แม่เจ้า อันนี้ยังไม่เก็บนะคะ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวอีกสักประมาณ สามสี่ วันเราจะค่อยมาเก็บให้มันใหญ่กว่านี้ก่อน โอ้ยแม่เจ้า ป่ะไปเก็บกลุ่มโน่นกัน โอ้ยจะโดนคนว่าพูดมากอีกแล้วมั้งนี่ตื่นเต้นเวลาดีใจก็ เวลาดีใจก็อดไม่ได้ที่จะพูดที่จะตื่นเต้นนะคะ เพราะมัน ตามหามานานถ้าใครไม่ได้เจอก็ตัว ไม่ได้หาเห็ดก็ตัวไม่รู้เลยอะ อุ้ยเราดีใจมาก อุ้ยทุกคนสวยมากเลย เดี๋ยวจะเก็บกองไว้ให้ดูนะคะ ถุงมือยังไม่ได้ใส่เลย ปั่นจักรยานอยู่ โอ้โหสุดยอดเลย โอ้ยเห็ดอร่อยเห็ดอร่อย อุ้ยหนอน อุ้ยดูหนอนข้างล่างดิ จะไปแวะใส่ถุงมือก่อนไหมนี่หรือยังไง ไปใส่ถุงมือมานะคะทุกคนนี่ จะได้เก็บสะดวกสะดวกเนาะมันมีทากอยู่ โอ้โห เป็นกอเป็นกอเลย เนี่ยไม่รู้เมื่อกี้ไปเก็บโดนทากหรือเปล่าทุกคนอุ้ยจริงๆด้วยอ่ะ สงสารทากกลัวบาปอ่ะ เมื่อกี้มือไปเก็บใต้เห็ดน่ะบีบท้องทากแตกเลยอะค่ะ โอ้ย กลัวบาปเลยนะอโหสิกรรมให้ด้วยเด้อ อโหสิกรรมให้ด้วยเด้อทากเด้อไม่ได้ตั้งใจเจตนาเด้อ เดี๋ยวเรามาเก็บกอนี่ต่อไปเลยค่ะ เยอะมากเป็นทางเป็นทางเลยนะทุกคน เป็นกอเลยดึงยากนิดนึง สวยมากเลยว่ะ สวยมากเลย พูดมากอีกแล้วเนี่ยดีใจ ขออภัยด้วยค่ะบางคนก็ ไม่ชอบ ให้พูดมากเนาะเขารำคาญ แต่มันอดไม่ได้เพราะมันตื่นเต้นดีใจมากมันไม่เคยเจอ มันได้มาเจอมันเลยดีใจมากค่ะ โหนี่ ทุกคนนี่เป็นกองแล้ว นี่อีกค่ะอันนี้บานแล้วเด้อ ดูวะนี่ หุย ดีนะวันนี้เอาถุงพลาสติกมาหลายใบ นอน ทุกคนสวยมากอะ เป็นก่อเลยนู่นอีกนู่นอะเป็นทางเลยเห็นไหมคะนั่นอะ เป็นทางเดินเลย โหสวยมาก ทุกคนดูก่อนนี่ดิ ดูความสวยงามสิคะเนี่ย โอ้ยไม่เคยเจอ <laughs> ดีใจมากไม่เคยเจออะไรเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยดูสิ โอ้ย โอ้ยดอกอ่อนๆนี่จะเอาดีไหมคะ หรือว่าค่อยกลับมาเก็บวันหลัง กลัวแต่รถมันจะเหยียบนะ ไม่ใช่ไรถ้าเองไม่เก็บนะ อุ้ยอันนี้ก็โดนรถเหยียบไปแล้วค่ะ เห็นไหมนี่ รอยรถเหยียบแบนแต่เต๋เลย เขาเรียกเห็ดดำว่าเห็ดซาดิสเด้อ มันชอบขึ้นอยู่ข้างทางให้รถแทรกเตอร์เหยียบ เขาเลยเรียกมันว่าเห็ดซาดิส อุ้ยกำลังมองหาเลยเห็ดดำเห็ดดำเดี๋ยวอันนี้เอานี่ไปตัดออกอันนี้เละละ โอ้โห อันนี้โดนรถเหยียบเละเลย เก็บเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ไปเลือกเอา ตัดเอา โอ้โหเละเลยอันนี้ อันนี้มีคนมาถอนแล้วเขาไม่แล้วเขาไม่เก็บไป สงสัยเขาไม่รู้จักอ่ะเขามาถอนไว้ โอ้โหเก็บเอาเก็บเอาเลย เป็นทางนั่นน่ะ เป็นหยุ่มเป็นหยุ่มเลยค่ะ โอ้ยมาดูก่อนนี่ค่ะทุกคน โอ้ยสุดยอดเลยเป็นหยุ่มเป็นหยุ่มเลย อันนี้เอาหมดเลยค่ะ โอ้ยวันนี้มีแรงจะเข้าป่าหาเห็ดหมาตั้งแต่ มาตั้งแต่ปั่นจักรยานยังไม่ถึงป่าเลยค่ะ เมื่อวานเราก็ปั่นจักรยานมานะทำไมเราไม่เห็นนะ สุดยอดเลย ทีเดียวได้เห็ดดำไปสามโล สามโลแน่เลยเนี่ย สุดยอด สุดยอด ดูก่อนนี่ก่อเดียวค่ะทุกคน ดูมีแต่อ่อนๆ ถ้าไม่เก็บก็ไม่ได้เลย เดี๋ยวรถมันจะมาเหยียบรถแทรกเตอร์อะ เอาไว้สักสองกอน้อยๆตรงนู้นเนาะ เอาไว้ให้มันใหญ่กว่านี้ค่อยมาเก็บ ถ้ารถแทรกเตอร์มันได้มาเหยียบเละก่อนนะ ทุกคนนี่ก็เป็นเห็ดดำทั้งหมดที่เราเจอนะ ประมาณสามกิโลได้แหละ เป็นกอใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆ <laughs> หนักมากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะทุกคน โอ้โห เยอะมากเนี่ย ถึงเราจะไม่ ถึงเราจะเข้าป่าไปนะ ถ้าเราไม่เจอเห็ดเท่าไหร่เราก็ไม่เสียใจเลยค่ะวันนี้ เพราะเราเจอเห็ดดำนะ เห็ดดำนี่คือแบบอร่อยมากๆนะ ได้ยินคำล่ำลือมา ว่ามันอร่อยมาก มันเหมือนเห็ดญี่ปุ่นนะคะ แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เราเจออะ โอ้ยดีใจหลายๆ นี่ค่ะ ทุกคนชื่นชมไปกับอิสานสวีเดนเด้อ อย่าว่าอิสานสวีเดนโชว์มากโพสมากเด้อ เออ มันเป็นความตื่นเต้น แล้วมันเป็นความดีใจครั้งแรกที่ได้เจอเด้อทุกคนเด้อ อุ้ย มันมีความสุขมากๆเลยค่ะนี่ เจอแล้วค่ะ เมื่อวานเจอเห็ดปวกครั้งแรก วันนี้เจอเห็ดดำครั้งแรก มีความสุขมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงป่ากันแล้วนะคะนี่ จักรยานเพิ่งจะจอดจักรยานเมื่อกี้พอจอดจักรยานปุ๊บหมานมากเลยค่ะวันนี้มองไปเห็นเห็ดมันปูอยู่ข้างๆจักรยานนี่แหละค่ะทุกคนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บเด้อเจออยู่สองสามดอกตรงนู้นอีกวันนี้ป่าสวยมากๆเลยนะคะอ่าเป็นป่าเป็นป่าอยู่ใกล้ๆป่าที่เราเคยมาเมื่อสองสามวันก่อนที่เรามาเก็บเห็ดผึ้งหวานนะคะ ทุกคนแต่อันนี้มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะเรายังไม่เคยมาโอเควันนี้ถึงแม้เราจะได้เห็ดอะไรในป่านี่หรือไม่ได้เราก็ไม่เสียใจนะคะเพราะว่าวันนี้เราได้รางวัลที่ชนะเลิศก็คือเห็ดดำนั่นเองนะคะเห็ดญี่ปุ่นนะคะโอ้ยที่ทุกคนใฝ่ฝันหาทุกคนตามล่าตามหาเพราะชื่อเสียงล่ำลือว่าอร่อยมากๆนะคะเป็นเห็ดขึ้นชื่อเลยนะคะที่ทุกคนอยากจะลิ้มชิมรสมากๆเราได้เจอมาประมาณไม่ใช่สามโลสิทุกคนพอเอาใส่ถุงปุ๊บประมาณห้าโลได้นะคะขออภัยทุกคนนะคะถ้าพูดเร็วอีกแล้วเวลาตื่นเต้นชอบพูดเร็วชอบลืมว่าท่านผู้ชมบอกว่าให้พูดช้าๆหน่อยค่ะจะพยายามนะคะเพราะเวลาเวลาตื่นเต้นที่ไรลืมทุกทีเลยค่ะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปเก็บเห็ดกันเลยนะคะมาจอดจักรยานตรงนี้นะคะแล้วนี่ค่ะมองมาเห็นเห็ดมันปูค่ะใกล้ๆจักรยานเราก็นี่เนาะมันเลือกจอดจักรยานถูกที่แท้เห็ดมันปูค่ะเห็ดมันปูกลุ่มแรกเลยนะคะของวันนี้ค่ะป่านี่หญ้ามอสเขียวสวยมากเลยนะคะทุกคนชมหญ้ามอสดิเขียวสวยมากๆเลยค่ะป่านี่มองเห็นมาดอกเดียวเห็นแค่ตรงนี้แต่พอมาใกล้ๆโอ้โหเต็มเลยค่ะทุกคนโอ้ยวันนี้เราหมานมากอยู่ใกล้ๆที่เราจอดจักรยานแล้วก็เก็บเอดอกสองดอกแรกเมื่อกี้ค่ะสุดยอดเลยวันนี้คนมันจะหมานพูดมากหน่อยก็ขออภัยด้วยค่ะทุกคนบางทีตื่นเต้นก็พูดเยอะๆตื่นเต้นมากโดนคนดูทักมาเยอะแล้วพูดมากโพดคนดูรำคาญนี่ค่ะกลุ่มแรกนะคะเดี๋ยวเราไปต่อเลยค่ะเรามาเจอเห็ดดำนะคะเห็ดดำอ่าคนไทยเรียกเห็ดดำนะคะบางคนก็เรียกเห็ดมันปูดำแต่ว่านั่นแหละค่ะเนาะภาษาสวีเดนก็คือ trattkantarell นะคะ trattkantarell เห็ดดำขายาวขาเหลืองคอยดูว่าวันนี้เราจะได้เจอเห็ดดำเยอะไหมนะคะ ป่าชุ่มมากนะคะ เมื่อคืนฝนตกอีกแล้วค่ะ ทางนี้ฝนเริ่มมาแล้วเด้อ ฝนเริ่มมาเยอะละ ที่นี่ก็จะได้เก็บเห็ดเรื่อยๆ อันไหนเล็กเกินไปแล้วก็ไม่เอานะคะ เราเอาไว้ให้เขาโตเนาะเดี๋ยวจะใส่ถุงมือนะคะ เมื่อกี้เพิ่งจอดจักรยานยังไม่ได้ใส่ถุงมือเลย นี่ค่ะทุกคนเป็นแถวเลยค่ะ นู่น วันนี้มีความสุขมากค่ะ มีความหมานมากตั้งแต่จะเข้าป่าตั้งแต่ปากทางเลย เจอทั้งเห็ดดำญี่ปุ่น เจอทั้งเห็ดดำอันนี้พูดมากเกินไปก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน ไม่รู้จะทำยังไงอะบางทีเก็บไปก็อยากจะอธิบายให้ฟัง คุยให้ฟังเนาะ เก็บคนเดียวมันก็เหงาๆทุกคน ก็ได้ดูคุยกับคนดูนี่แหละ แต่บางคนก็ไม่ชอบ บอกว่าพูดเยอะเกินไปอย่างว่านะคะ การมาเข้าป่าหาเห็ดน่ะ เป็นความรักความชอบนะคะ คือได้กำลังกายและได้ความสนุกสนานคลายเครียดนะคะ แล้วการที่ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดู แล้วก็มีคนเข้ามาดูแล้วก็คอมเมนต์มันคือผลพลอยได้นะคะใครชอบใครไม่ชอบเราก็ไม่รู้เนาะ แต่ยังว่าล่ะค่ะทุกคน ถ่ายวิดีโอก็คือผลพลอยได้นะคะ การที่ได้มาเดินป่าได้มาออกกำลังกายอ่ะคือรางวัลจริงๆของเราแหละ เพราะว่าเรามีความสุขเราชอบที่จะทำตรงนี้เนาะ พอมาถ่ายวิดีโอโพสใน YouTube มีคนมาดูก็เป็นผลพลอยได้ของเรานะคะ ถือว่าเป็นผลพลอยได้ไป เราไม่ได้ เราไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไร เราไม่ได้มีรายได้หลักมาจากการทำ YouTube นะคะ การทำ YouTube อ่ะคืองานอดิเรกของเรานะคะ คืองานอดิเรกแล้วก็ความชอบที่เราเอามาแชร์เนาะ ใครชอบก็ชอบ ใครไม่ชอบก็ไม่ชอบก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ พูดมากเกินไป <laughs> เขาก็ว่าเราพูดมาก คนชอบเราพูดเขาก็ว่าเราพูดเพลินดี ทำวิดีโออย่างเงี้ยดีแล้ว เพราะว่าถ้าไม่พูดก็น่าเบื่อนะคะ พูดดีแล้วเพลินดี มันแล้วแต่คนชอบจริงๆค่ะทุกคนเนาะ แล้วแต่คนชอบค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงเราก็เปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ ใช่ไหมคะ ป่าเดี๋ยวเราไปเก็บเห็ดกันต่อเลยจ้ะ ป่านี่มีเห็ดดำนะคะ นี่ดูว่าขึ้นกระจัดกระจายกันเต็มอยู่เลยค่ะ แต่มันยังน้อยๆอยู่บางอันก็เอาไม่ได้ค่ะทุกคนดู แต่จะให้ดูนะ ขึ้นกระจัดกระจายกันอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ยังน้อยๆอยู่เลยเนาะ เสียดายถ้ามันใหญ่เต็มที่นี่เก็บสนุกเลยอะ นู่นค่ะกระจัดกระจายกันเต็มเลย ดอกเล็กๆก็ต้องเอาไว้ให้มันโตก่อน อันนี้ขึ้นล่าไม่เอาถอนออก จะเอาดอก ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาอีกป่าหนึ่งนะคะ ป่านั้นที่เราไปอะเมื่อกี้เนาะ มันมีแต่เห็ดดำขายาวแล้วก็มีนิดเดียวนะคะ เดินดูทั่วแล้วไม่ค่อยมี ได้นิดเดียวนี่ค่ะ แค่นี้ เราก็เลยว่าเดี๋ยวเรากลับมาป่าที่เราเคยเก็บเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะอ่า แต่เรายังไม่ได้เดินทั่ว เรายังไม่ได้เดินไปถึงสุดของป่านะคะ อุ้ยนี่ พูดจะไม่ทันขาดคำเพิ่งเขามา เจอเห็ดดำค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะคะ เขามาปากป่าค่ะ ยังพูดยังบอกทุกคนไม่จบเลย ว่าป่านี่เราเคยมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะแล้วเราได้เห็ดมันปู แต่ว่าเราเดินไม่ทั่วป่า วันนี้เราก็เลยกลับมาดูอีกค่ะ ว่า มันจะมีเห็ดอะไรให้เราเก็บไหมนะ ช่วงนี้เราตามล่าหาเห็ดมันปูนะคะ โอเค อันน้อยๆไม่เอาค่ะ เอาไว้ให้มันโตก่อนค่อยมาเก็บ มาเจอเห็ดมันปูสวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าจะเจอ อุ้ยไม้ทับใบ ดูสิ สวยมากๆเลยค่ะ โอ้ ป่านี่เราเคยมาเก็บแล้วนะคะ แต่ว่าเราเดินไม่สุดสายไงคะ เราไม่ได้เดินลึก วันนี้เราจะมาสำรวจตรงที่เรายังไม่ได้เดินนะคะ นี่แหละ เราเลยมาเจอเห็ดมันปูอีก สวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ใต้ต้นสนอีก ใต้ต้นสนเก็บยากนิดนึง เห็ดมันปู กลุ่มที่สองค่ะทุกคน อุ้ยเสียดายจนมาไม่ทัน มองมาเหลืองๆเอาไม่ได้เลยค่ะ ดูสิคะเนี่ยสวยมากเลยนะคะ ขึ้นลาหมดเลย ดูสิดอกนี่สวยมากเลยค่ะ ทุกคนเอาไม่ได้เลยค่ะ ขึ้นลา ตรงนี้สองดอกค่ะ เดี๋ยวดูว่าจะเอาได้หรือเปล่า อุ้ยดอกหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งแต่ว่าดอกมันใหญ่ อุ้ย อุ้ยใหญ่มากเลยค่ะ อุ้ยอันนี้สวยค่ะ เอาได้นะคะ ไม่ขึ้นลาเลย เจออีกแล้วจ้า มันปู เปียก ชุ่มชื้นมาก ฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะ ดอกนั้นมาไม่ทันขึ้นลา อีกสามสี่ดอกค่ะ อุ้ยคิดถูกจริงๆเลยนะคะ ที่เรากลับมาดูป่านี่นะคะ อุ้ย หมูป่ามันมาคุดไว้ เละตุ้มเป๊ะหมดเลยนะ ยิ่งเดินยิ่งเจอค่ะ เห็ดมันปู อันนี้เอาไว้เถอะมันน้อยเนาะ เผื่อวันหลังเราจะมาอีกค่ะ คนเดินมาเจออีกแล้ว ดีใจมากๆเลย ป่านี่เห็ดมันปูเยอะมากเลยค่ะ โอ้โห ดูสิ สวยมากเลยนะทุกคน ป่านี่เห็ดมันปูเยอะมาก ดีใจ อุ้ยวันนี้เก็บเห็ดสนุกมากเลย อุ้ย มีความสุขมาก อันนี้เอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราลู่ป่าแล้วเราจะกลับมาอีกประมาณอีกสักสองอาทิตย์ เราจะกลับมาเก็บดอกใหญ่ๆ ให้เขาใหญ่ เนี่ย มันเป็นรอยปูมาปูมาวะนะ <laughs> มันเป็นรอยไอ้ อุ้ย อันนี้ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ มันเป็นรอยหมูป่านะคะ อุ้ยเละแล้วค่ะ เอาไม่ได้ค่ะ เนี่ย เห็นดินไหม หมูป่ามันมาขุดคุย เละหมดเลย <laughs> โอ๊ย เมื่อกี้เจอแมงมุมไต่ตัวเบ้อเริ่มเลยตกใจหมดเลยค่ะ ตรงนู้นมีอีกค่ะทุกคนนู่นมองไปเห็นอีกนะนะมันมาขึ้นติดกับต้นไม้เลยเนาะ ดอกมันเริ่มเลย พูดถึงถ้าหมูป่ามันมาขุดคุยเละสงสัยจะเฮ็ดมันปูหลายเด้ป่านี่ ดูนี่สิค่ะ งามแท้ในดอกนี่ คน เราเพิ่งเข้ามาแป๊บเดียวเองเด้ แล้วก็นายจะเฮ็ดดำที่เราได้มาตอนที่แรกด้วยเนาะอุ้ยวันนี้หมานมากค่ะ สวยๆเลยค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเจอนะคะ ยิ่งเดินยิ่งเจอสวยๆ สองดอกนั่นชุ่มน้ำเกินไปเอาไม่ได้ มาเจอสวยๆอีกแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้เดินมาตรงเนี้ยแต่มองไม่เห็นนะคะ อันนี้ขากลับนะ ขากลับจะเดินออกจากป่านะคะ เห็นเนี่ย <laughs> บางทีเราว่าเราเดินทั่วแล้วเราก็เดินไม่ทั่วนะคะ ทุกคน สายตาไม่ถึงก็พลาดเฮ็ดได้เหมือนกัน เนี่ยมาไม่ทันมันเน่าหมดเลยเนาะเสียดายนะคะ เน่าขึ้นลาเลยค่ะ แต่ไว้ให้มันเป็นเชื้อต่อไปเนาะนี่ นู่นสองดอกสวยๆค่ะ แต่เรารู้แล้วแหละว่าตรงนี้มีเนาะ เดี๋ยวเราประมาณอีกสักสองอาทิตย์ สองสามอาทิตย์ค่อยกลับมาดูใหม่นะคะ โอ้ย สวยเชีย นู่นอีกข้างใน ยิ่งเปิดยิ่งเจอ หลายดอกเลย สุดยอด กรี๊ดค่ะทุกคน มาเจออีกแล้ว จากกลุ่มที่เราเก็บเมื่อกี้แล้วนะเนี่ย เดินมาแป๊บเดียวมาเจออีกแล้วค่ะ อุ้ย ป่านี่เห็ดมันปูหลาย เดี๋ยวสามอาทิตย์ละเรากลับมาเช็คใหม่นะคะ เพราะว่าเราอยากเก็บดอกใหญ่สวยๆ อืม สวยมากเลยค่ะ ดู ว้าว โอ้โห มิน่าละหมูป่ามันมาขุดเต็มเลยเนาะ มันขุดหาเห็ดกินเหมือนกันนะ เนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ขึ้นลาเอาไม่ได้ เสียดายมากเลยดอกใหญ่ๆค่ะเดี๋ยวมาไม่ทันนะคะ ขึ้นลาหมดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากป่าแล้วนะคะ แขวนพระ แขวนพระเข้าป่านะคะ ทุกคนมาป่าคนเดียวจะแขวนพระปกป้องตัวเองเนาะมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจก็สบายใจค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเห็ดที่เราได้นะคะ วันนี้เราได้เห็ดเยอะมากๆฟินมากๆนะคะทั้งเห็ดดำทั้งเห็ดมันปูสวยๆเลยนะคะ วันนี้สุดฟินเลยค่ะ นี่ก็เป็นเห็ดมันปูที่เราได้นะคะ เราได้เห็ดมันปูมาครึ่งถังเลยนะถังเนี่ยเป็นถังสิบสองลิตรนะคะ ถังสิบสองลิตรนะ เราได้มาครึ่งถังอยู่นะคะ แล้วก็มีแต่ดอกสวยๆเลยนะคะเนี่ยงามๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเห็ดดำกันนะ นี่ก็เป็นเห็ดดำทั้งหมดที่เราได้มาทุกคนถุงใหญ่มากนะ จะบอกให้ถุงใหญ่มากๆ แล้วก็เอาใส่ถุงสะพายเป้สะพายไว้ในแขวนไว้นะคะ เพราะว่าไม่กล้าเอาแขวนไว้กับจักรยานกลัวมีคนมาขโมยเห็ดแล้วก็ขโมยจักรยานไปทั้งสองอย่าง นี่ค่ะทุกคนได้ประมาณห้าหกโลแหละเพราะหนักมากๆตอนสะพายรู้สึกว่าหนักมากเลยเดี๋ยวเราจะเอากลับบ้านไปทำความสะอาด เอาสายยางฉีดดินให้สะอาดเลยแล้วก็ล้างแล้วก็ต้มนะคะ ต้มน้ำแล้วก็เอาฟรีซแช่ช่องแข็งไว้ทำอาหารนะคะ คิดว่ารสชาติเห็ดไอ้นี่นะน่าจะคล้ายๆเห็ดนางฟ้าบ้านเรา อันนี้แค่คิดนะคะ ยังไม่เคยกินเนาะเดาเอา มันมีความเหมือนคล้ายๆใต้ดอกเหมือนเห็ดนางฟ้าบ้านเราแล้วก็เวลาจับไปอ่ะหัวมันจะนิ่มๆลื่นๆนะคะ มีความฟินมากเลย สุดๆเลยนะคะ คลิปเก็บเห็ดวันนี้มีความสุขมากที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเห็ดนี่เป็นเห็ดที่หายากนะ ไม่ใช่หาง่ายๆนะคะ เห็ดดำเนี่ยหายากนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เจอ แล้วแบบเวลามันขึ้นอะมันขึ้นกันมาเป็นกอๆแบบเนี้ย คือแบบขึ้นเป็นกอๆแบบถ้าใครเจอมันจะเจอกลุ่มใหญ่ๆเลยค่ะ แบบเนี้ย จะเจอกันแบบว่ากลุ่มใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหมเห็ดญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวจะลงชื่อให้ทีหลังนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังนึกชื่อไม่ออกนะภาษาสวีเดนก็เรียกว่า mörktuvskivling นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ mörktuvskivling นะคะ เห็ดดำภาษาสวีเดนเนาะอุ้ยฟินฟินค่ะ วันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ถ้าพูดเยอะเกินไปก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะตื่นเต้นมาก เวลาตื่นเต้นก็จะพูดเร็วแล้วก็จะพูดเยอะมากๆ ขออภัยคนดูด้วยนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ